สวัสดีครั้งที่สองของวันนี้ค่ะทุกๆคน วิดีโอนี้พี่ติ๊กมีสูตรทำแกงกะหรี่ญี่ปุ่นแบบอร่อยๆมาแนะนำค่ะ ก่อนอื่นให้ยกหม้อขึ้นตั้งไฟและใส่น้ำมันลงไปค่ะ น้ำมันที่พี่ติ๊กใช้คือน้ำมันดอกทานตะวัน หลังจากนั้นให้ใส่มันฝรั่ง ใส่แครอท ใส่หอมแขกและกระเทียมบุบตำลงไปค่ะ ผัดส่วนผสมต่างๆจนเข้ากันดีนะคะ ผัดนานประมาณ สองถึงสาม นาทีค่ะ พอผัดผักให้เข้ากันดีแล้วเราก็ใส่เนื้อหมูค่ะ เนื้อหมูที่พี่ติ๊กใช้คือเนื้อหมูส่วนคอหมูย่างค่ะ พอใส่เนื้อหมูเสร็จปุ๊บเราก็ผัดส่วนผสมต่างๆจนเข้ากันดีค่ะ และให้ผัดเนื้อหมูจนกระทั่งเนื้อหมูไม่มีสีแดงค่ะ พอเนื้อหมูไม่มีสีแดงแล้วเราก็ใส่น้ำหรือน้ำซุปค่ะ ให้ปรุงรสน้ำซุปด้วยรสดีและซอสถั่วเหลืองค่ะ อย่าลืมใส่ขิงบดและแอปเปิลขูดนะคะ วิธีนี้จะทำให้แกงกะหรี่อร่อยมากขึ้นค่ะ เมื่อใส่ส่วนผสมทุกอย่างลงไปแล้วเราก็เคี่ยวน้ำซุปนานประมาณ สามสิบ นาที พอครบเวลาแล้วก็ให้ใส่ผงกะหรี่ก้อน สองถึงสาม ก้อนลงไปค่ะ มาถึงตอนนี้แกงกะหรี่ญี่ปุ่นของพี่ติ๊กเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มาซูมดูกันชัดๆค่ะว่าน่ากินไหม ตอนนี้ใครหิวข้าวราดแกงกะหรี่แล้วบ้างคะ พอทำแกงกะหรี่เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาตักข้าวรอเลยค่ะ จานนี้พี่ติ๊กเตรียมไว้ให้คุณฝรั่งค่ะ พอข้าวพร้อมแล้วเราก็ตักแกงกะหรี่ราดลงไปเลยค่ะ ก่อนเสิร์ฟอย่าลืมช้อนกับส้อมนะคะ ส่วนข้าวจานนี้เป็นของพี่ติ๊กค่ะ ตักแกงกะหรี่ราดลงไปเยอะๆเลยค่ะ เพราะตอนนี้หิวมาก พี่ติ๊กขออนุญาตทุกคนกินข้าวก่อนนะ แต่ว่าตอนนี้ข้าวและแกงกะหรี่ร้อนมาก พี่ติ๊กตักคำใหญ่ๆไม่ได้เลยค่ะ พี่ติ๊กขอบพระคุณทุกๆคนมากๆนะคะ ที่ใจดีดูวิดีโอนี้จนจบค่ะ วิดีโอตอนนี้มาถึงช่วงท้ายแล้ว พี่ติ๊กขอตัวรีบไปรับลูกที่โรงเรียนก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้า บ๊ายบายค่ะ